นิทานหมีน้อยกับผึ้งป่า เรื่องเล่าการเรียนรู้ความอดทนและมิตรภาพในป่าล้านนาหมีน้อยอยากกินน้ำผึ้ง เช้าวันหนึ่งในป่าใหญ่ แสงแดดส่องลอดใบไม้มาเป็นทางหมีน้อยตัวอ้วนกลมเดินเล่นๆอย่างอารมณ์ดี จมูกของมันบ่มไปทั่ว เพราะวันนี้อากาศสดชื่นเป็นพิเศษ ทันใดนั้นเองจมูกเล็กๆ ของหมีน้อยก็สูดดมกลิ่นหอมหวานที่ลอยมาตามลม กลิ่นหอมนี้ช่างเย้ายวนใจเหลือเกิน หมีน้อยไม่เคยได้กลิ่นอะไรแบบนี้มาก่อน มันเป็นกลิ่นที่หวานหอมชวนน้ำลายสอ หมีน้อยรู้ได้ทันทีว่านี่คือกลิ่นของผึ้งของโปรดของมัน น้ำผึ้ง น้ำผึ้งอยู่ที่ไหนนะ หมีน้อยพึมพำกับตัวเอง ดวงตาเป็นประกายด้วยความอยากกิน มันเริ่มเดินตามกลิ่นหอมหวานไปอย่างรวดเร็ว เท้าเล็กๆของมันก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล กลิ่นน้ำผึ้งยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หมีน้อยรู้สึกตื่นเต้นจนแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ลิ้มรสน้ำผึ้งแสนอร่อยในที่สุด หมีน้อยก็มาถึงต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน ต้นไม้ต้นนี้มีลำต้นที่ใหญ่มากจนหมีน้อยไม่สามารถโอบมันได้มิด หมีน้อยเงยหน้าขึ้นมองตามลำต้นที่สูงเสียดฟ้า มันมองหาที่มาของกลิ่นหอมหวานที่มันตามหามานาน และแล้วสายตาของมันก็หยุดลงที่รังผึ้งขนาดใหญ่ที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้สูง รังผึ้งนั้นดูสวยงามและน่ากินมาก น้ำผึ้งสีทองเหลืองอร่ามไหลเยิ้มออกมาจากรัง ทำให้หมีน้อยน้ำลายสอโอ้โห รังผึ้งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ หมีน้อยอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้น มันอยากจะปีนขึ้นไปเอาน้ำผึ้งลงมากินให้หมด แต่เมื่อมองดูรอบๆ รังผึ้งหมีน้อยก็เห็นผึ้งป่าตัวเล็กๆ บินวนเวียนอยู่มากมาย พวกมันส่งเสียงหึ่งน่ากลัว หมีน้อยเริ่มรู้สึกกังวลใจ มันเคยถูกผึ้งต่อยมาก่อน และมันรู้ดีว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นอย่างไร หมีน้อยเริ่มลังเลว่าจะทำอย่างไรดี จะปีนขึ้นไปเอาน้ำผึ้ง หรือจะยอมแพ้แล้วเดินจากไป หมีน้อยยืนมองรังผึ้งอย่างครุ่นคิด มันอยากกินน้ำผึ้งมากจริงๆ แต่ก็กลัวผึ้งต่อยไม่น้อย มันคิดถึงความเจ็บปวดที่เคยได้รับจากการถูกผึ้งต่อย ผึ้งตัวเล็กๆ เหล่านั้นมีเหล็กในที่แหลมคม และเมื่อพวกมันต่อย เหล็กในนั้นจะทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดไว้ หมีน้อยสั่นหัวเบาๆ เพื่อไล่ความคิดเหล่านั้นออกไป ไม่นะ ฉันต้องหาวิธีเอาน้ำผึ้งมากินให้ได้ หมีน้อยบอกกับตัวเอง มันเริ่มมองไปรอบๆต้นไม้ใหญ่ เผื่อว่าจะมีอะไรที่สามารถช่วยให้มันปีนขึ้นไปเอาน้ำผึ้งได้ง่ายขึ้น มันมองเห็นกิ่งไม้เล็กๆที่ยื่นออกมาจากลำต้น แต่กิ่งไม้เหล่านั้นดูไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักตัวของมันได้ หมีน้อยเดินวนไปมารอบต้นไม้คิดหาทางออก ทันใดนั้นเองหมีน้อยก็สังเกต เห็นว่ามีเถาวัลย์ที่พันรอบต้นไม้อยู่ เถาวัลย์เหล่านั้นดูแข็งแรงและสามารถใช้ปีนขึ้นไปได้ หมีน้อยยิ้มออกมาด้วยความดีใจใช่แล้ว ฉันจะปีนเถาวัลย์ขึ้นไป มันตัดสินใจ หมีน้อยเริ่มปีนเถาวัลย์อย่างระมัดระวัง มันใช้มือและเท้าเล็กๆ เกาะเถาวัลย์เอาไว้แน่น ค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละนิดๆ เถาวัลย์สั่นเล็กน้อยเมื่อหมีน้อยขยับตัว แต่ก็ยังคงแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของมันได้ หมีน้อยปีนขึ้นไปเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงรังผึ้งแล้ว ผึ้งป่าเริ่มบินเข้ามาใกล้หมีน้อยมากขึ้น พวกมันส่งเสียงหึ่งดังขึ้นหมีน้อยรู้สึกกลัว แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ มันรู้ว่าถ้ามันเข้าใกล้รังผึ้งมากเกินไป ผึ้งเหล่านั้นอาจจะต่อยมันได้ มันต้องระมัดระวังให้มากที่สุด หมีน้อยหายใจเข้าลึกๆ และตัดใจสินใจที่จะเอื้อมมือไปที่รังผึ้ง มันค่อยๆ ยื่นมือออกไปอย่างช้าๆ ผึ้งป่าใจดี ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง หมีน้อยผู้มีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโต กำลังเดินเล่นอย่างร่าเริง อากาศในวันนี้สดใส แสงแดดส่องลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ลงมากระทบพื้นดินเป็นวงกลม หมีน้อยเดินไปเรื่อยๆ พลางฮัมเพลงเบาๆ อย่างมีความสุขเขาชอบออกมาเดินเล่นในป่า เพราะจะได้พบกับสิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจมากมาย วันนี้เขามุ่งหน้าไปยังทุ่งดอกไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขามากนัก เพราะอยากจะไปดมกลิ่นหอมๆ ของดอกไม้หลากสีสัน เมื่อหมีน้อยมาถึงทุ่งดอกไม้ เขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะดอกไม้ในทุ่งกำลังบานสะพรั่นเต็มที่สีสันของดอกไม้นั้นสวยงามเกินกว่าที่เขาเคยเห็นมา หมีน้อยรีบวิ่งเข้าไปมาดอกไม้ แต่ละดอกอย่างมีความสุขหอมจังเลย เขาร้องออกมาด้วยความดีใจ ในขณะที่เขากำลังมดอกไม้อยู่นั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากบนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หมีน้อยเงยหน้าขึ้นไปมองตามเสียงนั้น และก็พบกับรังผึ้งขนาดใหญ่อยู่บนกิ่งไม้สูงว้าว รังผึ้ง หมีน้อยอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้น เขาอยากจะกินน้ำผึ้งหวานๆที่อยู่ในรังผึ้งนั้น แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นไปเอาน้ำผึ้งได้อย่างไร เพราะรังผึ้งอยู่สูงเกินไปและที่สำคัญ เขาก็กลัวผึ้งจะต่อยเอาด้วย หมีน้อยยืนมองรังผึ้งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้มากขึ้น เขาพยายามจะปีนขึ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะต้นไม้ลื่นและกิ่งไม้ก็อยู่สูงเกินไปในขณะที่หมีน้อยกำลังพยายามปีนต้นไม้อยู่นั้นเอง ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากข้างหลังเขา เจ้าหนูน้อย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะ หมีน้อยหันกลับไปมองตามเสียงนั้น และก็พบกับผึ้งป่าตัวหนึ่ง ผึ้งป่าตัวนั้น มีขนาดใหญ่กว่าผึ้งทั่วไป ขนของมันเป็นสีเหลืองทอง ดวงตาของมันเป็นประกายสดใส หมีน้อยไม่เคยเห็นผึ้งป่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เขารู้สึกประหลาดใจมาก สวัสดีครับ ผมชื่อหมีน้อย ผมอยากจะกินน้ำผึ้งในรังผึ้งนั้น แต่ผมปีนขึ้นไปไม่ได้ หมีน้อยตอบผึ้งป่าด้วยน้ำเสียงสุภาพ ผึ้งป่ามองหมีน้อยด้วยความเอ็นดูเจ้าหนูน้อย เจ้าไม่รู้หรือว่าการจะเอาน้ำผึ้งจากรังผึ้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องมีความอดทน และต้องรู้วิธีที่ถูกผึ้งป่ากล่าว วิธีที่ถูกต้องหมีน้อยถามด้วยความสงสัยใช่แล้ว การจะเอาน้ำผึ้งจากรังผึ้ง เจ้าต้องไม่ทำให้ผึ้งโกรธ ถ้าเจ้าทำให้ผึ้งโกรธ พวกมันก็จะต่อยเจ้า ผึ้งป่าอธิบาย แล้วผมต้องทำยังไงครับหมีน้อยถามอย่างกระตือรือร้นก่อนอื่น เจ้าต้องสงบสติอารมณ์ อย่ารีบร้อน เจ้าต้องค่อยๆ เข้าหารังผึ้งอย่างช้าๆ และเงียบๆ อย่าส่งเสียงดังหรือทำท่าทางที่ทำให้ผึ้งตกใจผึ้งป่าสอนจากนั้น เจ้าต้องใช้ควันไฟอ่อนๆ เพื่อทำให้ผึ้งสลบไปชั่วขณะ เมื่อผึ้งสลบไปแล้ว เจ้าก็จะสามารถเอาน้ำผึ้งออกมาได้โดยง่าย แต่ต้องระวัง อย่าใช้ควันไฟมากเกินไป เพราะจะทำให้ผึ้งตายได้ผึ้งป่าเสริม แล้วผมจะหาควันไฟได้จากที่ไหนครับ หมีน้อยถาม เจ้าสามารถหาเศษไม้แห้งๆ มาจุดไฟได้ แต่ต้องระวังอย่าให้ไฟลุกลาม ผึ้งป่าตอบ หมีน้อยฟังคำแนะนำของผึ้งป่าอย่างตั้งใจ เขาเริ่มรู้สึกว่าการเอาน้ำผึ้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เขาคิด แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาอยากจะลองทำตามคำแนะนำของผึ้งป่าดู ขอบคุณมากนะครับ ที่สอนผมหมีน้อยกล่าว ไม่เป็นไรเจ้าหนูน้อย จงจำไว้ว่าความอดทนและความรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญในการทำทุกสิ่งผึ้งป่ากล่าวหมีน้อยพยักหน้าด้วยความเข้าใจ เขาตัดสินใจที่จะลองทำตามคำแนะนำของผึ้งป่าในวันพรุ่งนี้ ความอดทนของหมีน้อย ในป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่ม มีหมีน้อยตัวหนึ่งชื่อบราวน์ บราวน์เป็นหมีน้อยที่ซุกซนและใจร้อน เขาชอบกินน้ำผึ้งมาก วันหนึ่ง เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับรังผึ้งป่าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งรสเลิศ บราวน์ตื่นเต้นมาก เขาตัดสินใจที่จะตามหารังผึ้งนั้นทันที ระหว่างทางบราวน์ได้พบกับผึ้งป่าตัวหนึ่ง ผึ้งป่าแนะนำตัวเองว่าชื่อบัส บัสรู้เรื่องรังผึ้งที่บราวน์กำลังตามหา บัสบอกบราวน์ว่ารังผึ้งนั้นอยู่ในที่ที่เข้าถึงยาก และจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากในการเข้าไปเอาน้ำผึ้ง บราวน์ฟังด้วยความตั้งใจ แม้ในใจจะรู้สึกว่ามันคงไม่ง่ายอย่างที่คิดบัสอธิบายว่า การจะได้น้ำผึ้งจากรังผึ้งป่า ไม่ใช่แค่การเดินเข้าไปแล้วหยิบออกมานะ เจ้าหนูเจ้าต้องอดทน เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง เพราะผึ้งงานจะปกป้องรังของพวกมันอย่างสุดกำลัง และเจ้าจะต้องไม่ทำลายรังของพวกมันด้วย บราวน์พยักหน้าเข้าใจ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย เขาอยากกินน้ำผึ้งมากๆ แต่ก็ไม่อยากทำร้ายผึ้งตัวอื่นๆ บัสเสนอที่จะช่วยบราวน์ฝึกฝนความอดทน บราวน์ตอบตกลงทันที บัสบอกให้บราวน์นั่งลงบนพื้น และจินตนาการว่าตัวเองกำลังอยู่ในสวนดอกไม้ที่สวยงาม บราวน์ทำตามอย่างว่าง่าย บัสบอกให้บราวน์หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆทำซ้ำๆ จนกว่าจะรู้สึกสงบบราวน์พยายามทำตาม แม้จะรู้สึกว่ามันยากเย็นเหลือเกินความอดทนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเจ้า บัสกล่าว เมื่อเจ้าอดทน เจ้าจะสามารถทำทุกสิ่งได้สำเร็จ บราวน์พยายามจดจำคำพูดของบัตไว้ในใจ เขาตั้งใจที่จะอดทนและทำตามคำแนะนำของบัส เพื่อที่จะได้กินน้ำผึ้งรสเลิศจากรังผึ้งป่า วันต่อมาบราวน์และบัสเริ่มต้นการฝึกฝนอย่างจริงจัง บัสสอนให้บราวน์รู้จักการควบคุมอารมณ์ บัสบอกให้บราวน์ลองอดทนรอคอยสิ่งต่างๆ ที่เขาต้องการบราวน์พยายามทำตาม แม้ว่าบางครั้งเขาจะรู้สึกหงุดหงิดบ้างก็ตามบัสให้บราวน์ฝึกยืนนิ่ง เป็นเวลานานๆ โดยไม่ขยับเขยื้อน บราวน์รู้สึกเบื่อหน่าย แต่เขาก็พยายามอดทน เขาคิดถึงน้ำผึ้งรสเลิศที่รอเขาอยู่ และนั่นเป็นแรงผลักดันให้เขาสามารถยืนนิ่ง ๆ ได้นานขึ้นเรื่อย ๆ เมื่อบราวน์เริ่มทำได้ดีขึ้น บัสก็เริ่มให้บราวน์ฝึกเดินอย่างเงียบ ๆ โดยไม่ให้มีเสียงดัง บราวน์ต้องเดินผ่านพุ่มไม้และก้อนหิน โดยไม่ให้เหยียบกิ่งไม้แห้ง บราวน์ต้องใช้สมาธิอย่างมากในการเดิน เขาต้องระมัดระวังทุกย่างก้าว เพื่อไม่ให้ส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ป่าตัวอื่น ๆ ระหว่างการฝึก บราวน์ได้เรียนรู้ว่าความอดทนไม่ใช่แค่การรอคอย แต่เป็นการควบคุมตัวเอง การมีสติ และการรู้จักประมาณตน เขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมบัสถึงบอกว่าความอดทนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา เพราะเมื่อเขามีความอดทน เขาก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้ เมื่อบราวน์รู้สึกเหนื่อยล้า บัสจะให้บราวน์พักผ่อน บัสจะเล่านิทานสนุกๆให้บราวน์ฟัง หรือพาบราวน์ไปดูดอกไม้สวยๆ บราวน์รู้สึกขอบคุณบัสมากที่คอยให้กำลังใจและช่วยเหลือเขาตลอด มาเขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ครูฝึก แต่เป็นเพื่อนที่ดีของเขาด้วย หลังจากฝึกฝนมาหลายวัน บราวน์รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้ว เขาและบัสออกเดินทางไปยังรังผึ้งป่า รังผึ้งนั้นตั้งอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ บราวน์มองขึ้นไปบนรังผึ้งด้วยความตื่นเต้น แต่เขาก็ไม่ประมาท เขาจำคำสอนของบัตได้เสมอ บราวน์ค่อยๆปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เขาปีนอย่างระมัดระวัง โดยไม่ส่งเสียงดังรบกวนผึ้งงานที่กำลังทำงานอยู่ เมื่อบราวน์เข้าใกล้รังผึ้ง เขาได้กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้ง เขาอดไม่ได้ที่จะน้ำลายสอ ผึ้งงานเริ่มสังเกตเห็นบราวน์ พวกมันบินวนเวียนรอบตัวบราวน์และส่งเสียงขู่บราวน์พยายามควบคุมตัวเอง เขาไม่ตื่นตระหนก เขาหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ เขาพยายามสงบสติอารมณ์ บราวน์ค่อยๆ เอื้อมมือไปที่รังผึ้ง เขาค่อยๆ ดึงเอาน้ำผึ้งออกมาจากรังอย่างเบามือ เขาไม่ทำลายรังผึ้ง และไม่ทำร้ายผึ้งงานตัวอื่นๆ ผึ้งงานสังเกตเห็นว่าบราวน์ไม่ได้มาทำร้ายพวกมัน พวกมันจึงค่อยๆ สงบลงในที่สุด บราวน์ก็ได้น้ำผึ้งสมใจอยาก เขารีบปีนลงจากต้นไม้และแบ่งน้ำผึ้งให้บัตส์ บราวน์กินน้ำผึ้งด้วยความเร็ดอร่อย เขาไม่เคยลิ้มรสน้ำผึ้งที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน บราวน์ขอบคุณบัสที่สอนให้เขารู้จักความอดทน และขอบคุณผึ้งงานที่แบ่งปันน้ำผึ้งให้เขา บราวน์สัญญาว่าจะกลับมาเยือนรังผึ้งป่าอีกครั้ง แต่เขาจะมาด้วยความเคารพและความอดทนเสมอ น้ำผึ้งแสนอร่อย เช้าวันหนึ่งหมีน้อยตัวอ้วนกลม ขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตเป็นประกายเดินเล่นอยู่ในป่าใหญ่ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดใบลงไม้มาเป็นเงาพาดผ่านพื้นดิน หมีน้อยเดินฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี วันนี้อากาศสดใสเป็นพิเศษ หมีน้อยรู้สึกว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแน่นอน ทันใดนั้นเอง จมูกเล็กๆ ของหมีน้อยก็สูดดมกลิ่นหอมหวาน กลิ่นหอมนี้ช่างเย้าใจเหลือเกิน หมีน้อยไม่เคยได้กลิ่นอะไรหอมหวานขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต กลิ่นอะไรกันนะ หอมหวานชวนกินจริงๆ หมีน้อยพึมพำกับตัวเองด้วยความสงสัย หมีน้อยเริ่มเดินตามกลิ่นหอมไปอย่างไม่ลังเล กลิ่นหอมนำพาหมีน้อยเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆ เมื่อเดินไปได้สักพักหมีน้อยก็พบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง บนต้นไม้มีรังผึ้งขนาดใหญ่อยู่ รังผึ้งส่งกลิ่นหอมหวานออกมาอย่างชัดเจน หมีน้อยตาโตด้วยความตื่นเต้น น้ำผึ้งนั่นมันน้ำผึ้งนี่นาหมีน้อยร้องออกมาด้วยความดีใจหมีน้อยเคยได้ยินเรื่องน้ำผึ้งมาบ้าง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่หมีน้อยได้เห็นรังผึ้งจริงๆ และได้กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้ง หมีน้อยอยากกินน้ำผึ้งมากๆ แต่รังผึ้งอยู่สูงเกินไป หมีน้อยพยายามปีนต้นไม้ แต่ก็ลื่นตกลงมาทุกครั้ง เพราะตัวของหมีน้อยอ้วนเกินไปทำให้ปีนต้นไม้ไม่ถนัด หมีน้อยนั่งลงด้วยความท้อแท้ทำยังไงดีนะ อยากกินน้ำผึ้งจังเลยหมีน้อยคิดหาวิธีหมีน้อยมองไปรอบๆตัว เพื่อจะเจออะไรที่ช่วยให้ตัวเองปีนขึ้นไปเอาน้ำผึ้งได้หมีน้อยเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง หมีน้อยคิดว่าถ้าหากเอาก้อนหินไปวางซ้อนกัน ก็อาจจะปีนขึ้นไปถึงรังผึ้งได้ หมีน้อยเริ่มเข็นก้อนหินอย่างยากลำบาก ก้อนหินหนักมาก แต่หมีน้อยก็ไม่ยอมแพ้ เพราะอยากกินน้ำผึ้งมากๆ ในที่สุดหมีน้อยก็สามารถเข็นก้อนหินมาวางซ้อนกันได้สำเร็จ หมีน้อยปีนขึ้นไปบนก้อนหินอย่างระมัดระวัง เมื่อขึ้นไปถึงหมีน้อยก็ยื่นมือไปที่รังผึ้ง หมีน้อยใช้เล็บคมๆ ขูดรังผึ้งออกมา น้ำผึ้งสีทองไหลเยิ้มออกมาจากรัง หมีน้อยรีบเอานิ้วแตะน้ำผึ้งแล้วเลียอืม หวานอร่อยจริงๆ หมีน้อยร้องออกมาด้วยความสุข น้ำผึ้งหวานหอมชื่นใจ ทำให้หมีน้อยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที หมีน้อยกินน้ำผึ้งอย่างอร็ดอร่อย หมีน้อยกินไปเยอะมาก จนพุงป่องกลม หมีน้อยกินจนเลอะเทอะไปทั้งตัว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้หมีน้อยหยุดกินได้เลย หมีน้อยกินน้ำผึ้งจนเกือบหมดรังทันใดนั้นเอง หมีน้อยก็เหลือบไปเห็นผึ้งป่าบินนวลเวียนอยู่รอบๆรัง ผึ้งป่าส่งเสียงร้องหึ่งๆด้วยความตกใจ หมีน้อยรู้สึกผิดที่กินน้ำผึ้งไปเยอะขนาดนี้ โดยที่ไม่ได้แบ่งให้ผึ้งป่าเลยโอ้ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะกินน้ำผึ้งของพวกเธอไปหมด นี่หมีน้อยพูดกับผึ้งป่าด้วยความรู้สึกผิด หมีน้อยคิดหาวิธีชดเชยให้ผึ้งป่าหมีน้อยนึกขึ้นได้ว่ายังเหลือน้ำผึ้งติดอยู่ที่มือและปาก หมีน้อยจึงยื่นมือที่เปื้อนน้ำผึ้งไปให้ผึ้งป่า พวกเธอมากินน้ำผึ้งที่มือฉันสิ ฉันขอโทษที่กินน้ำผึ้งของพวกเธอไปเยอะ หมีน้อยพูดด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด ผึ้งป่าลังเลเล็กน้อย แต่ในที่สุดก็บินลงมากินน้ำผึ้งที่มือของหมีน้อย ผึ้งป่าดูมีความสุขที่ได้กินน้ำผึ้ง หมีน้อยยิ้มด้วยความดีใจที่ได้แบ่งปันน้ำผึ้งให้ผึ้งป่า คราวหลังฉันจะระวังให้มากกว่านี้ ฉันสัญญาว่าจะแบ่งน้ำผึ้งให้พวกเธอเสมอ หมีน้อยพูดกับผึ้งป่า ผึ้งป่าส่งเสียงหึ่งหึ่งเหมือนเป็นการขอบคุณ หมีน้อยและผึ้งป่ามองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม หมีน้อยได้เรียนรู้ว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่สำคัญ และการทำผิดพลาดก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการขอโทษและชดเชย มิตรภาพที่งดงาม ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง อันเต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านและดอกไม้นานาพันธุ์ มีหมีน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ หมีน้อยมีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตเป็นประกาย และจมูกสีดำที่ชอบดมกลิ่นดอกไม้ หมีน้อยชอบเดินเล่นในป่าคนเดียว มองดูผีเสื้อโบยบินและฟังเสียงนกร้องเพลงวันหนึ่ง ขณะที่หมีน้อยกำลังเดินเล่นอยู่ใกล้ทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ เขาก็ได้ยินเสียงร้องเบาๆ ช่วยด้วยช่วยด้วย หมีน้อยมองไปรอบๆอย่างสงสัย ก่อนจะพบผึ้งตัวน้อยตกลงไปในดอกไม้ดอกใหญ่ ผึ้งป่าตัวนั้นมีปีกบางใส และลำตัวเป็นปล้องสีเหลืองสลับดำ มันพยายามบินขึ้นจากดอกไม้ แต่ก็ไม่สำเร็จหมีน้อยไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือ เขายื่นอุ้งเท้าใหญ่ของเขาเข้าไปในดอกไม้ แล้วค่อยช้อนตัวผึ้งน้อยขึ้นมา ขอบคุณมากนะ ผึ้งน้อยกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาเกือบไปแล้วหมีน้อยยิ้มไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เราช่วยกันได้เสมอจากนั้น หมีน้อยและผึ้งน้อยก็เริ่มพูดคุยกัน หมีน้อยเล่าเรื่องการผจญภัยในป่าให้ผึ้งน้อยฟัง ส่วนผึ้งน้อยก็เล่าเรื่องการเก็บน้ำหวานจากไม้ดอกไม้ต่างๆให้หมีน้อยฟัง ทั้งสองรู้สึกถูกคอกันอย่างรวดเร็ว และตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกันนับตั้งแต่วันนั้น หมีน้อยและผึ้งน้อยก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ด้วยกัน หมีน้อยจะคอยปกป้องผึ้งน้อยจากอันตรายต่างๆในป่าในขณะที่ผึ้งน้อยก็จะนำน้ำหวานแสนอร่อยมาให้หมีน้อย พวกเขาเล่นซ่อนแอบกันในทุ่งดอกไม้แข่งกันปีนต้นไม้ และเล่านิทานให้กันฟังใต้แสงจันทร์ มิตรภาพของพวกเขาเติบโตขึ้นทุกวัน ทำให้ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น หมีน้อยเรียนรู้ว่าเพื่อนไม่ได้มีแค่ขนาดเดียว แต่เพื่อนสามารถมาจากต่างสายพันธุ์ได้ และความแตกต่างนั้นเองที่ทำให้มิตรภาพของพวกเขาน่าสนใจและพิเศษยิ่งขึ้น วันหนึ่งหมีน้อยสังเกตเห็นว่าผึ้งน้อยดูเศร้าซึม เป็นอะไรไปหรือผึ้งน้อย หมีน้อยถามด้วยความเป็นห่วง ฉันคิดถึงรังผึ้งของฉัน ผึ้งน้อยตอบ รังผึ้งของฉันอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ในป่าลึก ฉันไม่ได้กลับไปที่นั่นนานแล้ว หมีน้อยรู้สึกสงสารผึ้งน้อย เขาตัดสินใจที่จะช่วยให้ผึ้งน้อยได้กลับไปที่รังผึ้งของมัน ไม่ต้องห่วงนะนะผึ้งน้อย หมีน้อยกล่าว ฉันจะพาเธอไปที่รังผึ้งเอง หมีน้อยและผึ้งน้อยออกเดินทางไปยังป่าลึก พวกเขาเดินผ่านต้นไม้สูงใหญ่ ข้ามลำธารใสและปีนขึ้นเนินเขา เมื่อพวกเขามาถึงต้นไม้ใหญ่ ผึ้งน้อยก็ดีใจมากนั่นไง รังผึ้งของฉัน ผึ้งน้อยร้องด้วยความตื่นเต้น หมีน้อยมองขึ้นไปบนต้นไม้ เขาเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่อยู่บนกิ่งไม้สูง ฉันจะช่วยเธอขึ้นไปนะ หมีน้อยกล่าว หมีน้อยค่อยๆ ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เขาอุ้มผึ้งน้อยไว้ในอุ้งมืออย่างระมัดระวัง เมื่อพวกเขามาถึงรังผึ้ง ผึ้งน้อยก็กระโดดเข้าไปในรังด้วยความดีใจ ขอบคุณมากนะหมีน้อย ผึ้งน้อยกล่าว เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยหมีน้อยยิ้มไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เราช่วยเหลือกันเสมอ ขณะที่หมีน้อยกำลังจะปีนลงจากต้นไม้ เขาก็สังเกตเห็นว่ามีชายกลุ่มหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในป่า พวกเขาถือขวานและเลื่อยแย่แล้ว พวกเขาจะมาตัดต้นไม้หมีน้อยอุทานด้วยความตกใจ หมีน้อยรู้ว่าถ้าต้นไม้ถูกตัด รังผึ้งของน้อยก็จะพังไปด้วย เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนของเขา หมีน้อยรีบปีนลงจากต้นไม้และวิ่งไปหาชายกลุ่มนั้นอย่าตัดต้นไม้นะ หมีน้อยร้องด้วยเสียงดัง ต้นไม้นี้เป็นบ้านของเพื่อนฉัน ชายกลุ่มนั้นหยุดเดินและมองมาที่หมีน้อยด้วยความประหลาดใจหมีพูดได้ ชายคนหนึ่งอุทานแปลกจริง ชายอีกคนกล่าว เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย หมีน้อยไม่สนใจคำพูดของพวกเขา เขายืนขวางหน้าต้นไม้และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าพวกท่านตัดต้นไม้ต้นนี้ พวกท่านจะต้องผ่านตัวข้าไปก่อน ชายกลุ่มนั้นมองหน้ากัน พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีในขณะนั้นเอง ผึ้งน้อยก็บินออกมาจากรังผึ้ง มันบินวนรอบตัวหมีน้อยและส่งเสียงร้องดังช่วยด้วยช่วยด้วย ผึ้งตัวอื่นๆ บินตามออกมาจากรังผึ้ง พวกมันบินวนรอบตัวชายกลุ่มนั้นและเริ่มต่อยพวกเขา ชายกลุ่มนั้นตกใจกลัวและรีบทิ้งขวานเลื่อยและวิ่งหนีไปหมีน้อย และผึ้งน้อยมองหน้ากันและหัวเราะออกมา พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ช่วยกันปกป้องบ้านของผึ้งน้อยเอาไว้ได้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าได้ยินเรื่องราวของหมีน้อยและผึ้งน้อย พวกเขาประหลาดใจที่เห็นสัตว์สองชนิดที่แตกต่างกันสามารถเป็นเพื่อนกันได้ พวกเขาเริ่มมองหมีน้อยและผึ้งน้อยด้วยความชื่นชม และเลิกคิดที่จะทำร้ายพวกมันจากนั้นเป็นต้นมา หมีน้อยและผึ้งน้อยก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาใช้ชีวิตในป่าอย่างมีความสุขและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเขาสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป และมิตรภาพของพวกเขาก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วป่าแห่งนั้น ทุกครั้งที่ชาวบ้านเห็นหมีน้อยและผึ้งน้อยเล่นด้วยกัน พวกเขาจะยิ้มและนึกถึงมิตรภาพที่งดงามของทั้งสอง เทศกาลน้ำผึ้งป่า เช้าวันใหม่มาถึงแสงอาทิตย์ สีทองสาดส่องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ วันนี้เป็นวันพิเศษ วันที่ชาวบ้านทุกคนรอคอย นั่นคือเทศกาลน้ำผึ้งป่า เทศกาลที่จัดขึ้นเพื่อขอบคุณผึ้งป่า ผู้ใจดีที่มอบน้ำผึ้งแสนหวานให้พวกเขาได้ใช้ประโยชน์ตลอดทั้งปี หมู่บ้านถูกประดับประดาไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน ธงทิวปลิวไสวตามสายลม และกลิ่นหอมของอาหารนานาชนิดอบอวลไปทั่วบริเวณ หมีน้อยตื่นเต้นเป็นพิเศษ เขารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลสำคัญนี้ เขาเฝ้ารอที่จะได้พบกับผึ้งป่าเพื่อนรักเขาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน เมื่อหมีน้อยเดินเข้าไปในบริเวณงาน เขาก็พบกับชาวบ้านมากมายที่กำลังเตรียมงานกันอย่างขมักเขม้น บางคนกำลังจัดโต๊ะอาหาร บางคนกำลังตกแต่งเวที และบางคนกำลังเตรียมการแสดงต่างๆ หมีน้อยเดินเข้าไปทักทายทุกคนด้วยความสุภาพ และช่วยเหลือเท่าที่เขาจะทำได้ เขาช่วยขนดอกไม้จัดเรียงขนม และเล่นกับเด็กๆที่มาร่วมงานเทศกาลน้ำผึ้งป่าไม่ได้เป็นเพียงแค่เทศกาลขอบคุณผึ้งป่าเท่านั้น แต่ยังเป็นเทศกาลแห่งความสามัคคีและความสุขของคนในหมู่บ้านอีกด้วย ทุกคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งปันรอยยิ้มและสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ไม่นานนักเสียงดนตรีก็เริ่มบรรเลงขึ้น เป็นสัญญาณว่าเทศกาลได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน เพื่อร่วมพิธีเปิดงาน นายกเทศมนตรีกล่าวเปิดงานด้วยคำพูดที่กินใจ เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของผึ้งป่าต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้าน และกล่าวขอบคุณผึ้งป่าที่มอบน้ำผึ้งแสนอร่อยให้พวกเขาได้ลิ้มรส จากนั้นก็มีการแสดงต่างๆมากมาย ทั้งการเต้นรำการร้องเพลงและการเล่นดนตรี ทุกคนต่างสนุกสนานและเพลิดเพลินกับการแสดง เมื่อการแสดงจบลงก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นคือการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์กับหมู่บ้านและผึ้งป่า หมีน้อยรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินชื่อของเขาถูกประกาศให้เป็นหนึ่งในผู้ได้รับรางวัล เขาได้รับรางวัลสำหรับการช่วยเหลือผึ้งป่าที่บาดเจ็บ และการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของผึ้งป่าให้กับเด็กๆ ในหมู่บ้านหมีน้อยรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เขาได้ทำสิ่งดีๆ เพื่อผึ้งป่าและหมู่บ้านของเขา หลังจากพิธีมอบรางวัลจบลง หมีน้อยก็มองหาผึ้งป่าเพื่อนรักของเขา เขาเดินไปรอบๆบริเวณงานแต่ก็ไม่พบผึ้งป่า เขาเริ่มรู้สึกผิดหวัง แต่ในขณะที่เขากำลังจะถอดใจ เขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากด้านหลังหมีน้อยหมีน้อย หมีน้อยหันกลับไปมอง และก็พบกับผึ้งป่าที่กำลังบินตรงมาหาเขาด้วยรอยยิ้มกว้าง ผึ้งป่า ฉันดีใจที่ได้เจอเธอ หมีน้อยพูดด้วยความตื่นเต้น ฉันก็ดีใจที่ได้เจอเธอเหมือนกัน หมีน้อยผึ้งป่าตอบ ฉันรู้ว่าวันนี้เป็นเทศกาลน้ำผึ้งป่า ฉันเลยรีบบินมาเพื่อร่วมงานกับเธอ ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความคิดถึง จากนั้นก็เดินเล่นในงานเทศกาลด้วยกัน พวกเขาชิมอาหารอร่อยๆเล่นเกม และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หมีน้อยและผึ้งป่ารู้สึกมีความสุขที่ได้เป็นเพื่อนกัน พวกเขาสัญญาว่าจะช่วยเหลือและดูแล ซึ่งกันและกันตลอดไปเทศกาลน้ำผึ้งป่าจบลงด้วยความประทับใจ ชาวบ้านทุกคนกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม และความสุขหมีน้อยและผึ้งป่าโบกมือลาซึ่งกันและกัน พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะได้พบกันอีกในไม่ช้า เพราะมิตรภาพของพวกเขาเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด